วัสดีครับน้องๆก็กลับมาอยู่ช่องนัทนนท์กันอีกแล้ววันนี้เรามาอยู่กับ Q&A เอาจริง เต็ม 100% แบบ Q&A นะครับคือ ระดับอันดับหนึ่งเลยครั้งที่แล้วคืออันดับ2กับอันดับ3นะครับ ก็ครั้งนี้เป็น Q&A ระดับอันดับหนึ่ง ก็คือให้ Q&A ครั้งนี้ก็คือเป็นตัวเลือกของหมาทั้ง5ตัวหมาตัวแรก ผมจะใบ้ให้เป็นสีแล้วกันนะครับ ตัวแรกสี ส้มๆเหลืองๆนิดหน่อยดำๆเฮาๆน่ากลัว ตัวต่อไปแก่ๆแก่มากที่สุด แบบเทาๆรับเทาๆ แก่ๆแก่ๆแล้วก็ ตัว สีเหลืองกับสีขาวนะครับ แล้วก็ ไอหมาตัวแสบนะครับ ก็ หมาตัวแสบไอหมาตัวแสบสีดำกับสีขาว นะครับให้บอกเป็นชื่อในใต้คอมเมนต์นะครับ ก็แล้วก็เป็น ตัวต่อไปเลย ไอตัวดำสุด น่ารักสุดด้วยแสบขี้เล่น จะบอกเป็นสายพันธุ์ก็ได้นะ และอย่างสุดท้ายก็ ตัวสุดท้ายก็ เป็นตัวเหลือง เหลืองผสมส้มนิดหน่อยสีแบบเหลือง เหลืองนิดหน่อย ค่ะ ผสมกับส้มนิดหน่อยแล้วก็ มีตัวสีขาว นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอทั่วไปก่อนนะครับกับ Q&A อันดับ ที่1ครั้งแรก นะครับให้เดาเลย นะครับ ก็
เปิดห้องทำไมอ่ะ
นะครับก็ นะครับทุกคน นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ Q&A ครั้งนี้บ๊ายบาย